ให้เนทเห็นเลขทั้งหมด4ตัวและเขาก็ตะโกนใส่หูเนทเนทจำเลขนั้นได้คร่าวๆเลย เขาบอกหายไป6ตัวแล้วเนาะกูสิฟาดแมงแล้วมันทีหนึ่งโลด อันนี้เป็นเลขที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเนทให้เบิ่งอ่ะ อันนี้คือเลข4ตัวที่เน็ตได้4ชุดที่เน็ตได้อันนี้เป็น3ตัว อันนี้เป็น3ตัวเด้อ เฮ้ยไม่แน่อันนี้ทูบนะ อันนี้เป็นเลขชุดที่เน็ตลองจับเบิง เลข095นั้นเป็นเลขฝันนะคะเนตก็ตีกับ095 065อย่างสีนาซื้อไว้ตัวละบาทก็ได้นะคะคันผู้ใดมัก เลขฝันเนทให้ไปตั้งแต่หลายวันแล้วตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วแหละ นะคะอันนี้เป็นเลขฝันเนท เนทก็เลยตีกลับซื้อกลับไปกลับมา6กับ9ตัวเดียวกันไงส่วนเลข325นี่เป็นเลขเพจพระเนทไปปิดพระมาเมื่อกี้นะคะ รอบแรกได้ หน้ากากทองคำเบอร์5ตัวเดียวก็ไปปิดรอบที่2ได้32เนี่ยก็เลยมาซื้อ325ส่วนเลข725เนี้ยเนทจะเล่าให้ฟังว่า เขาตะโกนบอกเนท เขาบอกเนทว่า เขาจะเขียนมาแบบเนี้ย เลขในนั้นน่ะเขาเขียนมาแบบ 17.25 แบบเนี้ย เนี่ย เนทก็เลยได้เลข725มาเนทไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่วันนี้เนทก็ยังชอบ5อยู่เหมือนเดิมมาบ่มาเนทบ่รู้อ่ะ
หาเก่าตัว
อย่าง
ดี
0 หาเก่าบอกไปแต่โดนแล้ว
หาเก่ามาเด้อขอบ้านเด้อพี่น้องเด้อด่วนด่วน
เขาให้เนทเห็นเลขนี้1725แล้วเขาก็ตะโกนใส่หูเนทว่า 17.25 ได้เลขนี่มา เพราะว่าเมื่อคืนเนทขอก็ไม่รู้ว่าจะมางวดนี้หรือจะมาอีกงวดถัดไปอันนี้ไม่รู้แต่095นะเป็นเลขฝันตั้งแต่รอบแรกที่บอกว่า แม่น้ำหนึ่งแกบอกเนทว่าแกจะไปบวชเนทชอบฝันเห็นแกตลอดเลย อันนี้เป็นเลขความฝันแล้วแต่ผู้ใดสิมักบ่มักกันแล้ว ถ้าถามว่าเนทซื้อเลขตัวเดียวเป็นบ่ซื้อเลขตัวเดียวบ่เป็นหรอกค่ะบ่มานปานนั้น งวดหนึ่งบ่ต่ำกว่า15ตัวบอกซื่อๆซะผู้ใดมานตัวเดียวไปก่อนเลย จังใดมันก็เป็นนักสู้อยู่แล้วเฮานั่นมันปังเด้ อาจจะมี5ก็ได้งวดนี้ใครจะไปรู้ใช่ปะล่ะ นี่กำลังเบิ่งเลขธูปอยู่ทุกงวดเนี่ยต้องจุดธูปใครบอกว่าเอ้ยเลขเยอะบ่ตามหรอกเรื่องของมึง อันนี้พูดจริงๆนะพี่เป็นแค่แนวทางนะคะ เลขเยอะจังผู้ใดมันตัวเดียวซื้อผู้เดียวเลยพี่ใครจุดธูปมันซื้อคนเดียวเลยพี่ อันนี้หนูให้เป็นแค่แนวทางปกติหนูจะไปให้เลขเยอะขนาดนี้นะ แต่งวดนี้หนู ซื้อแต่เลขฝันตัวเอง เดี๋ยวบทว่าถือมาคิดคนเดียว เลขออกแล้วก็มาว่า ถูกหนนะ
เอาหมดว่าหันกระบอกเจ็ดหาตัวเดียว
กูให้แมง 58ตัวโลดมืองวดเนี่ย เออใครชอบก็ตามได้พี่ เลขธูปอ่ะคนขอเลขธูปเยอะ โอ้หมดทุกงวดค่ะพี่เฮ็ดงานเบิดปีก็บ่ได้จ่ายค่าเลขย้อน ถามว่าเป็นยังก็ซื้อแท้ซื้อบ่ถืออ้าวคนมันมักเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น แหน่มากก็ต้องทุ่มดิ แม่นบ่ล่ะ
แต่ออกแล้ววัดถ้ำกระวองยังออกบ่ได้อยู่
เออพอสิบอกว่าอุ้ยพอถูกก็มากรีดคนเดียว นี่ที่หลักขั้นให้เลขหลายๆก็มาด่ากูดิล่ะบัดนี้เออซื้อไปโลด แม่นบ่ล่ะ พอเลขออกมาแล้ว ดังทุกสำนักเลยเลขออกมาแล้วก็บอกว่าถูก แต่ว่าบอกหมู่ผัดว่าบ่ถูกเออเดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งเด้อว่าข้อยซื้อเลขวันนึงจักโต ห่วยถือ5 บาทกูก็กรีดแมงโลดได้กูขาดทุนก็สร้างแม่มันแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะจ้ะว่า เอามันนักสู้ดิ ถือ10 บาทกูก็บอกกูถือ5 ล้านเด้กูย่านกูบ่ล่ำหมู่เนาะ ถือ10 บาทปิดซอยเลี้ยงเจ้าว่าข่อยคักบ่คักสั่นโว้ย ท้อก็บ่ได้แต่ละงวดมันต้องสู้เด้ ถ้าเบิ่งเลขธูปพี่น้องแต่ว่างวดนี้เน็ตมักอยู่เด้อมัก2535 59อันเร็วเรียบร้อยเลขไผวะ
บอกเขามาซื้อน้องกูหาเก่าเนี่ย
ฮะ
หาเก่ากูบ้านใจเต็ม
ใจเต็ม
เต็มตอนนี้
เอาแน่
ก่อน10 โมง
เอา
บอกอีตัวอะไร
กูจะเขียนให้
กูลงอ่ะเด้ตัวละหา
อัดนักๆ10 คูณ 10
โอ้ยอีข่วย
มึงก็ได้เนาะ
สื่อร้ายกว่าหารในถอตัวละพันพูน
ฮะ งวดว่างหันนี่มาขาเจ็ดตัวเดียวบ่มีใจซื้อเลขอีหลีแต่ว่างวดนี้ก็มักอยู่ซื้อไปโลดนี่มันแค่4ตัวหนึ่งตัวละบาทก็ซื้อไปไม่ยังซื้อไปตัวละบาทเจ้าก็บอกว่าจะถือ50,000ก็ได้ตัวไผสิบ่จากนำเฮาเฮาเป็นคนใจเนาะ
เอาสิ
ยังค่ะเดี๋ยวรอเลขธูปก่อน แต่ว่าทุกคนเว้าอยู่นี่มันเป็นแค่แนวทางเด้อถ้าเน็ตฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดข่อยสิขายเฮือนขายผัวขายลูกขายเต้าขายพ่อขายแม่ข่อยขายวัดขายที่ไปซื้อข่อยเว้าอีหลี อักซื้อแม่นผู้เดียวโลดแม่นบ่ล่ะอันนี้เขาเอิ้นกระจายความเสี่ยงนะเฮาต้องซอยกันเด้เออ <laughs> ใจเย็นๆข่อยกำลังจุดธูปให้
ไปซื้อของเล่นเด้อ
แล้วแต่ผู้มักเด้อแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะถือบาทหนึงก็ว่าถือแบงค์10 ล้านโลดเฮามันปังอยู่แล้ว
มาดิ
บ่ถือก็ว่าถือเอาก็ได้ตัวแม่นบ่ล่ะ เอ้ย นักสู้ซะอย่าง อย่าไปย่าน อย่าไปย่าน แสบตาสีผมกับสีเล็บจักขอยสิโฟกัสใส่ก่อนเดีย เลขนี้ค่ะเลขนี้ค่ะเลขนี้ค่ะ หมูเจ้าบ่เห็นเลขบ่หมูเจ้ามาใหม่ติ นี่ค่ะอันเลขนี่ซื้อไปเลยคนละตัวละบาทเนาะ ซื้อไปเลยตัวละบาท ข้างบนเป็นเลขฝันข้างล่างก็เลขฝันด้วยกันแต่ว่าอันนี้เป็นเลขหนูไปปิดพระมาเมื่อกี้ ไปปิดพระมาบางหันนี่แต่ว่ามวนเนี่ยยังมักหาคือเก่าอยู่ ว่าไงคะ
พี่ทำไมได้ปะ
พี่เอได้เลขไหม
เมียไล่ออกจากบ้าน
เมียแล้วออกจากบ้าน
โอ้ยแต่ดูโตน้เด้
โอ ยได้ปลากระป๋องมาหนูสงสารผู้จัดการหนูจังเลย
ไม่เล่นหลัง
ขายทุกอย่างไม่ได้โอ้ยถึง2 บาทก็มาถึง200,000หลุดห้องอย่าไปย่านมัน อย่าไปย่านอย่าไปย่าน ไปเลยเฮา งวดขันงวดนี่บ่ถึงงวดหน้าก็เอาไหม คือเก่า ถูกงวดนี้ปังคักคุณน้องงวดว่างานผู้ใดถือกงวดว่างานผู้ใดถือก
นี่ค่ะ พี่ทำไม
อ๋อเลขที่ฝันใช่ไหมหนูฝันเมื่อคืนหนูไปบอกไอ้ไข่กับกุมารว่าแม่ไม่มีเลขซื้อเลย แม่ไม่มีเลขซื้อเลยมาเข้าฝันบอกหน่อยนะแล้วเขาให้เลขนี้มา เขาให้เลขนี้มาเขาบอกว่าแม่ตัวละแสนไปเลย 17.2.25 เนี่ยเขาให้ดูเป็นเวลาเนี่ยจำแม่นมาก
5:25นี่น่ะ
ฮะ
5 โมงแรงนั่นน่ะ
อีหยัง
อันนี้17:25
อีผีเอ้ย นอนไรกันเลยเป็นบ้า
ผมครับ
เฮงใดสันคอยเห็นหมาเซิ่งกันคอยกับว่าคอยก็ตีเป็นเลขแม่เลยเดี๋ยวคอยมักเนาะที่จังใดสันแนวคนมันมักแม่ แม่นบ่ล่ะเห็นหมาเซิ่งกันกูตีแม่งเป็นเลขเลย เดี๋ยวก็สิว่าบ่บอกโอ้ยซาใจอยากให้เบิ่งบินพุ่นยาวลาดฟาดค่าแขนพี่ ย่ำถือกมากข่อยก็กรีดรถถือก5 บาทขาดทุนอยู่400,000เนาะจะว่าข่อยปังบ่ปังข่อยบอกเลย บ่เชื่อถือมาแต่สิว่าบ่บอกหมู่อีกแหละ
ได้เลยมา
พักนะครับ
ไม่ถูกได้ยังไงงวดนี้ต้องถูกแล้วล่ะ
เขาใหญ่ได้อะไรบ้าง
ได้แต่หวยค่ะ
ได้อะไรมา
เพิ่งยังบ่ได้เพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น
ของไอ้หนูได้
อ้าวถูกคือซ่าแถมมือนี่
593
กูใจฮ้อนแล้วล่ะ เดี๋ยวขอจุดไมค์ก่อนเด้อพี่น้องเอาไมค์ก่อนเด้อ
ของหนูได้ 246
อันโลด108สำนักสิมาอันตะเลขเฮาคือสิไหวอยู่บ่ฮึ สิไหวอยู่บ่108สำนัก
ของหนูอ่านไม่กี่ตัวเอง
108สำนักคือสิหาอันตะเลขข่อยแท้งวดนี้ข่อยบ่ให้ตัวเดียวเด้ออย่ามีหวังว่าสิได้อันเลขข่อยข่อยบอกเลยงวดนี้ข่อยเต็มที่6มาแล้วทุกคนธูปมีแววว่าจะแตกนะ ธูป250 บาทนะคะใครสนใจทักเพจได้เลยนะคะแป้ง590 บาท แป้ง590 บาทใครสนใจทักเพจได้เลยค่ะพร้อมเข้ากลุ่มแนวทาง คนในกลุ่มแนวทางได้เลขชุดนี้ก่อนนะคะเน็ตปล่อยไปตั้งแต่ประมาณกี่ทุ่มทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละเน็ตปล่อยไปแล้วปล่อยให้แล้ว ยามถือเขาก็กรีด ยาม เขาเสียเขาก็นอนเขาน้ำเกลือซะก่อน ทำงานใส่หนีวนไป25จะมาไหมไม่รู้แต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็ได้จากไอ้ไข่นะ ถ้าเลขถูกเพื่อกันนี่ข่อยใจฮ้อนแล้วนี่ข่อยเห็นบ่นี่ข่อยเฮ็ดแล้วนี่ข่อยเฮ็ดแล้วนี่ ข่อยใจฮ้อนกว่าหมู่เจ้าอีก จังใดเพิ่นคือว่า63แล้วบัดนี้คือสิบ่ส่งคือว้าว อย่าว่าเลขอันเด้อพอ องค์พ่อ จะไปออกเลขอันเขาไม่ได้นะพ่อนะ
พี่
บ่ได้เด้อค่ะเขาจะไปออกเลขอันเขาตายเลยค่ะ
เอองวดที่แล้วแกก็ถูก
ตายไปเลยค่ะ ถ้าออกเลขอัน
เซียมซีหนูก็13 หนึ่งแต่ 13
หนูไม่ใช่เจ้าแม่นะพี่นะหนูไม่ใช่เจ้าแม่นะคะหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงดวงนะคะ
หนูเป็นคนหนึ่งที่เล่นหวยทุกวันค่ะ
เล่นทุกวันค่ะ
มีกี่หวยหนูก็เล่นหมดค่ะ
เล่นเบอร์สุหวยค่ะ
เหลือแต่เหรียญหวยหุ่นด้วยค่ะ
แล้วจะเล่นหวยเจ้าของ
เหลือแต่เหรียญหวยเจ้าของ
เหลือแต่เล่นหวยเจ้าของ หวยเจ้าของกับเหลือเล่นคือเก่า วันนี้เขาต้องปังเด้อพี่น้อง กูเริ่มออกห้อนแล้วล่ะ กูออกห้อนแทนแล้วล่ะ เด็กเด็กโหลดเจ้ามือนอนแล้วอันบ่ท่านซื้อไปก่อนเลยเฮาปังอยู่แล้วอย่าเฝ้าเดี๋ยวเลขธูปมันออกไปท่านเบิด
มาซื้อน้ำข่อยเด้อไผอยาก
แม่มึง โอ้ยเลขธูปสุดปังอีหลีเอา เป็นเลขที่กูกะว่าสิบ่
เอ้าเลขน้ำหนึ่งเนี่ยนั่น
เอาอีพี
เอ้า37
สิมา3738อีหยัง
37เป็นมาบ่
สันดานเอ้ย
เลขไม่น้ำหนึ่ง
เราบอกกูไว้ตั้งแต่วันที่1พุ่น พี่น้อง เอาเลข8ได้นี่นิว
อุ้ยหกแปดกูกับบ่อ่านเด้อ
ฮะ
หกแปดกูกับบ่อ่าน
ไล่มาเบิดละอีผีเอ้ย
เอ้า กูอ่านโอ้บ่อ่านเว้ย เจ๊เช้าอ่าน
ถ้าถือกงวดนี้ โอ้ย กูก็สวนแต่บัดนี้ เบิงเบิง
ทุกคนมาซื้อได้นะคะ95นะคะตอนนี้รับ
เอาสวัสดีค่ะ
เต็มนะคะโอ้พี่เมียสวัสดีค่ะ
อุ้ยพี่น้องเลขทูบข่อยคือเป็นแนวนี้ล่ะ
สวัสดีครับก่อนในตั้นสวัสดีครับก่อน
เนตันสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอาอีนี้มันเบาแมนอีหลีตัว แม่มึงบัดนี่
ปฏิตัวเนี้ยบ่เห็นเนาะ
คือออกเลขอันเขาคักแท้ เฮ้ย6กับ9อะไรกันหรือเปล่าไม่รู้แหละมาเลขข่อยแน่นอน อันนี้เลขทูบเด้อเลขทูบผู้ใดมากเลขทูบก็ลองซื้อเบิง6
โอ้ยมันคือ
8 7 6 3 7อันนี้เลขทูบแต่ว่าข่อยมั่นใจเลขข่อยก็แล้วกันงวดนี้ข่อยมั่นใจเลขข่อยเท่านั้น
กินข้าวบางหันนี่บ่หัวสิมา
เลขทูบจริงๆเนี่ยจะจุดให้แค่ในกลุ่มนะคะจะจุดให้คนที่อยู่ในกลุ่มเด้อแต่ว่า
ปลาป่องมันมาสอง
เลขธูปจังได๋สิซื้อบ่ซื้อแล้วมันเป็นเลขอันข่อยคือสิบ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าข่อยมักเลขเจ้าของเอง อันนี้ค่ะเลขตัวเองเป็นเลขนี้นะคะทุกคน
เอาเลยพอครับ
ฝันรถตกน้ำทะเบียน1725เอามันก็สิมาตรงเลขฝันมันสิมาตรงเลขฝันข่อยแท้คุณพี่ เลขฝันข่อยได้นี่
สรุปได้อะไรมา
เลขฝันข่อยได้นี่เลขฝันข่อยได้นี่
เอาทำไมพี่หนึ่งรู้ว่าหนูไป
เอา
ซื้อตัวละบาทก็ได้ตัวเฮามันปังเนาะ คือเป็นจังซี่ทำไมเป็นเลขนี้พี่หนึ่งหวัดดีค่ะหนูนึกว่าจะไม่มากันแล้วนะ
ไปแล้วได้นี่
สวัสดีค่ะ
ไปแบบกระทันหัน
ไม่มาได้ไงวันนี้เขาไปเขาใหญ่กัน
ฝันเลขเดียวกันกับแม่น้ำหนึ่งเลย
ซื้อเลยเด้อบ่อ่านเด้อ
อันบ่ในเลขนี่อันก็บ่ซื้อตัวเนี้ยมันอันเนาะ ถือมากก็บ่ภูมิใจดอก
เยี่ยมหนุ่มเนี่ยตั้งกินจะหมดแล้วเนี่ย
เนตั้นสวัสดี
เอ้ย
เลขนี้นะ
นั่นไง สิ่งที่สวัสดีครับสวัสดีครับสิ่งที่ลืมโทรศัพท์
ขอให้มาเลขฝันข่อยโลด ขอให้มาเลขฝันค่อยเลยนะ เลขนี้น่าจะเป็นเลข 7นะพี่
เอ็นเลยพวกไอ้บิลลี่ไหม
น่าจะเป็นเลข7นะคะ ธูปคือแตกละมูเจ้า
พี่ไม่โทรเขาเครื่องนี้
ธูปข่อยคือแตกละบัดนี้
ตั้งสั่น
ฮึ ถ้ามา3ตัวอีหลี
มีนะเป็นไอแมน
ข่อยอยู่บ่ถูกเด้นี่
เออไอแมนไอแมน
ใครสนใจธูปนะคะ20ดอก250บาท
นั่นนะ
มีแป้งด้วยนะคะแป้งใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนแป้งปูนะคะ590บาททักเพจผู้ใดอยากเข้ากลุ่มทักเพจได้เลยค่ะ บูชาธูปบูชาของจากเพจนี้นะคะพร้อมเข้ากลุ่มได้เลยนะคะเลขฝันเลขนี่ค่ะเลขคืองามแท้เป็นตาออกอยู่บ่จ้าว่ามันสิออกเลขนี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะวนเวียนวนเวียน รัฐบาลเลยใครได้ยินก็ล็อกใส่โรเดอร์นี่เด้อ3ตัวตรงโรเดอร์ ในบอกว่ารัฐบาลกินแบ่งกูเห็นกินทุกงวดเลยกินอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องวิ่ง
เอา631ก็ได้ตัวอีหลีบอกอุ้ยเลข31เลขบ่ดีเว้ย
เดี๋ยวเนาะ
ธูปแตกมันจะว่าอุ้ยมันแตกจังสีอีหลีเด้ มันแตกแบบนี้เลยอีหลีเอา
เอาแต่ที่ชาร์จมา
สีผมกับสีเล็บวันนี้รับทรัพย์อย่างเดียวนะคะทุกคนเขารับทรัพย์อย่างเดียวเลย
ชาร์จแบตอยู่ไหมวะ
เขียวเหนียวซับ
หายจริงด้วยอ่ะที่ออโต้มันพูด
ได้ลอตเตอรี่763มา1ใบ อุ้ยธูปแตกอีหลีปังปังบ่ไหวคุณแม่
สวัสดีครับ
เลขสวยเหรอพี่หนูไม่ชอบเลยเลขตระกูลนี้คือหนูไม่ชอบเลยอ่ะอีหลีตรงมีหามีแปดมีเก้าอย่างซีเนตมักอยู่เขาว่าธูปแตกเลขมักออกตายแล้วไปออกใส่เลขล็อกเขา โอ้ไปออกใส่เลขล็อกวาสันไปออกใส่เลขอันเขาเลยนะเนี่ย จับธูปเองเด้องวดนี่บ่แม่นเนตันจับให้เด้อเนตัน ครับ งวดนี้รัฐบาลไทยออกอะไรพี่เขตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนตันมานี่ดู
เนตัน
เลขออกยังงวดนี่
5 1 4
ฮะ
5 1 4
นั่นเลขอันเขาอีกแล้ว514มึงอันนี้ก็อันนี่ตายแล้วบอกแต่เลขอันแถบนี้ มันออก52ได้ไหม
ได้
ว่านะ
แล้วมันออก59ได้ไหม
ได้
โอเค ตามนั้นเลย ยังได้เยอะอยู่ค่ะในเว็บวสัน เลขนี้ค่ะทุกคนถ้าธูปแตกคือ3ตัวตรงเหรอคะก็ไม่แน่ค่ะ ขอเบิง 17.2 หาไม่แน่เด้อเอ่ยมื้อแรงนี่ล่ะสิฝันอีก มื้อแรงจะฝันอีกถ้าได้นอนเด้อถ้าได้นอนเด้อสิฝันอีกมื้อแรง อุ๊ยอีหลีบ่ ธรรมานี่เฮ็ดจังไดนี่เฮา ซื้อตัวละบาทก็ได้ตัว มันใหม่ซ่าเจ้าก็เฮ็ดที่ตัวมันหัวไม่ได้คือจะเป็นเลขเก้าบ่ได้ดอกคุณพี่ แบบตรง7 7 11เลขโอทูบแตกนะ ออก53เนี่ยไม่ได้ ซื้อไปแล้วตัวละบาทอ่ะ ก็มาดิค่ะนี่ไงนี่ไง อ่ะไปแล้วเด้อทุกคนเด้อขอให้มันหมานเด้อค่ะ น้ำใบบกพร้อมแล้วมืออื่น อุ้ยเฮ็ดโตบ่ถึงเลยว่าจะถึงรางวัลที่หนึ่งก็สาธุแม่กูถึงในแม่จักเทือขออนุญาตลาออกจากการเป็นคนจนนะคะเพราะว่าเราจะรวยนะคะพรุ่งนี้นะคะโอเคค่ะทุกคน มันใหญ่ยังไงถูบล็อตนี่ใหญ่แห้ง ถูบล็อตนี่ใหญ่แห้งค่ะ เนตให้ฉันถือเด้อสาธุตัวเดียวกันเลยอีหลีบ่พี่ ธูปแตกจังใดก็ออกเคยแตกแบบนี้ออก3ตัวตรงนั่นว่าข่อยมีความหวังเด้อเจ้าเอ้ย ข่อยมีความหวังเราเด้อันเรียบร้อยผู้ใดมาอันเลขกูบัดนี้ เด็กปานใดก็บ่นอนบ่เจ้ามือนี่ โอ้ มืออื่น น่าสิจุดมืออื่นเนาะเฮาเนาะ เขาจังสีอันบ่ท่านเขากำลังแบบรับเลขหัวหมุนน่ะแม่ ขี่ไล่กันกูถือได้ไหมปะ โอเคทุกคนขอให้ปังๆนะคะ ถูกใหม่บ่เบิดเอาซ้ำนี่ละหูยดอกมันเป็นเลข7ซ้ำนี่เนาะ พี่มันเป็นเลข3หรือเปล่าวะ เลข3แบบใหม่ติ อุ้ยมันแตกอีหลีได้ธูปแตกอีหลีได้นี่ธูปแตก แตกแบบแตกเครื่องอาญะเลย กูซื้อบาทหนึ่งกูก็ซื้อว่ากูถือลอยคุณลอยดอก
นี่ไงปลาป๋องเนี่ย
เพราะว่าเข้ามันปังเรามันคนปังอยู่แล้วอะ
ปลาป๋องนะ
เดี๋ยวนี้ลงให้หน้าเพจอีกทีหนึ่งนะฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะคะทุกคน บ่ถือกะชีวิตเขายังมีงวดหน้าเสมอ แต่งวดนี้เราต้องปังนะขออนุญาตลาออกจากความเป็นคนจนนะคะเพราะว่าผู้อื่นจะรวย อาจจะมาม่าหรือชาบูก็มาวัดกันพรุ่งนี้นะคะ ไปก่อนเด้อทุกคน
คือที่หนึ่งในใจ
ไปก่อนนะเดี๋ยวลงให้หน้าเพจนะจ๊ะ